ข่าวที่หลายคน มีความกังวลว่าทางกัมพูชาได้ฟ้อง ยู เอ็น นะครับในเรื่องที่เราละเมิดข้อตกลงหยุดยิงผมขอเรียนว่าเขาเป็นการกล่าวอ้างนะครับซึ่งอย่างที่ผมเรียนผมผมไม่เห็นหลักฐานที่ชัดเจนที่จะเป็น solid argument ของของกัมพูชาว่าเราละเมิดตรงไหนในขณะที่เขาเองใช้ วิธีที่ไม่จริงใจต่อการความพยายามที่จะแก้ไขปัญหาในกรอบของข้อตกลงหยุดยิงที่เราตกลงกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการยั่วยุด้วยสงครามข่าวสารไม่ว่าจะเป็นการที่ใช้โอกาสในการมาฝังลูกระเบิดสังหารบุคคลในดินแดนของประเทศไทยแต่ในขณะที่ประเทศไทยเองเนี่ยเรามีหลักฐานที่ชัดเจนที่ชี้ให้เห็นว่าเขาเนี่ยไม่มีความจริงใจต่อการที่จะแก้ปัญหา ให้เป็นไปตามความตกลงหยุดยิงระหว่างกันซึ่งตรงนั้นก็จะต้องผลักดันกันต่อไปอย่างไรก็ตามผมเรียนว่าการที่เขา ไปส่งหนังสือไปถึง ยู เอ็น นะครับไม่ได้มีการฝ่าย ยู เอ็น ก็ไม่ได้มีการที่จะให้มีการประชุมเพื่อพิจารณาในเรื่องนี้และเราเองก็ได้มีหนังสืออย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นว่าเราได้มีหนังสือชี้แจงเลขาธิการสหประชาชาติไปทุกๆทุกๆโอกาสนะครับแล้วก็ทุกๆกรณีที่มีการขัดแย้งเกิดขึ้นขอเรียนว่าในเรื่องของ Ottawa Convention ทางกระทรวงการต่างประเทศได้มีหนังสือผลักดันเรื่องนี้ไปถึงทั้ง พี อาร์ ของญี่ปุ่นนะครับอย่างที่ผมเรียนในฐานะที่เป็นประธานของสนธิรัฐภาคีสนธิสัญญาออตตาวาเนี่ยมีไปแล้วสามฉบับและอีกหนึ่งฉบับก็กำลังจะ เร่งต่อไปเพื่อ กดดันหรือผลักดันให้ทาง รัฐภาคีดำเนินมาตรการตาม Ottawa Convention โดยเร็วครับแต่อย่างที่ผมเรียนก็เขาก็ต้องมีการตรวจสอบขอข้อมูลหลักฐานที่ชัดเจนซึ่งตรงนี้รัฐบาลกระทรวงต่างประเทศและกองทัพได้ร่วมมือกันอย่างดีแล้วก็สนับสนุนข้อมูลทั้งหลายเพื่อให้เราสามารถใช้ในกรอบของการผลักดันขับเคลื่อนกดดันกัมพูชาให้มาร่วมมือกันมากยิ่งขึ้นในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดต่อไปครับ